ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการ การประยุกต์ใช้โครงการหลวงโมเดล ในการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน ภายใต้สถานการณ์ VUCA World ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ความผันผวน ความไม่แน่นอน ความซับซ้อนและความคลุมเครือ จากสถานการณ์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ จะเป็นความท้าทายต่อการพัฒนาที่ต้องร่วมระดมความคิด เพื่อเตรียมความพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง และกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการต่อยอดความสำเร็จจากการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติด สมัยที่ หกสิบหก ที่สาธารณรัฐออสเตรีย เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ที่นำหลักสูตรเรียนรู้โครงการหลวง ห้า หลักสูตร ไปเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ การอบรมประกอบด้วยการบรรยาย อภิปราย และการศึกษาดูงาน ณ ศูนย์พัฒนาโครงการแม่แฮ อำเภอแม่แจ่ม และโครงการพัฒนาพื้นที่สูง แบบโครงการหลวงห้วยเป้า อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้เข้ารับการอบรมจาก เจ็ด ประเทศได้แก่ ไทย ภูฏาน ลาว เมียนมา มาเลเซีย ศรีลังกา และเนปาล รวม แปดสิบเจ็ด คน โครงการหลวงเริ่มขึ้นเพื่อแก้ปัญหาความยากจน ลดการปลูกฝิ่น และฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธาร ด้วยการปลูกพืชทดแทน บนหลักการและแนวทางพระราชทานคือ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีเกษตรกรได้รับการพัฒนา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน ในพื้นที่โครงการหลวง สามสิบเก้า แห่ง เกิดการรวมกลุ่มวิสาหกิจ ยี่สิบ กลุ่ม สหกรณ์ ห้าสิบ แห่ง